ครับ สวัสดีครับ ผมจิรันธนินประพันธ์โรจน์นะครับ บริษัท Master Home Property นะครับ เป็นโบรกเกอร์ของบริษัทนะฮะ รับฝากขายบ้านคอนโดนะครับ ผู้แนะนำต้องขอบคุณผู้สนับสนุนกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะที่ให้โอกาสกับทางผมเนี่ยได้มาเป็นตัวแทนของบริษัท Master Home นะครับ ขอบคุณวิทยากรที่แสนดีนะครับ ที่เป็นมืออาชีพอาจารย์เค จากบริษัท MakeITHappen International นะครับ การบริหารงานขายที่มีการสอนให้เราได้รู้กลยุทธ์การตลาดที่ดีทำให้เราได้เอาไปประยุกต์ใช้ในกิจวัตรประจำวัน หรือเราอาจจะไปเสริมสร้างพันธมิตรให้รู้จักกับเพื่อนต่างชาติ หรือว่าที่เขาสนใจเป็นการ relationship ที่ดีนะครับ ขอบคุณครับผม